ในโลกอนิเมะเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ในตอนจบเนี่ยมันมักจะ happy ending ใช่ไหมล่ะทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขพระเอกกับนางเอกแต่งงานกันเนี่ยก็เป็นแนวทางในการจบที่ดีใช่ไหมล่ะครับแต่ว่ามันก็มีอนิเมะอีกประเภทหนึ่งครับที่เรียกได้ว่าพอจบแล้วเนี่ยมันจำได้ดีไม่มีวันลืมเลยครับเรื่องแบบนี้อย่าหวนกลับไปดูเป็นอันขาดคือเป็นอนิเมะที่ตอนจบไม่สมหวังดังใจครับนางเอกต้องจากเราไปนั่นเองแต่มันก็เรียกว่า happy ได้อยู่ดีนั่นแหละนะครับบางเรื่องอะนะถึงแม้แนวๆนี้เนี่ยมันจะไม่สมหวังดังใจแต่มันก็ประทับใจใช่ไหมล่ะวันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นแนวนี้เลยครับเจ็ดอนิเมะที่ไม่สุขสมหวังดังใจครับนางเอกต้องจากเราไปในตอนจบซึ่งจะมีเรื่องอะไรที่ทิ้งความประทับใจในตอนจบให้เราอย่างนี้บ้างเนี่ยก็ไปรับชมกันเลยนะครับเอาล่ะมาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับมันเป็นอนิเมะที่ช่างซาบซึ้งตาตึงจิตใจคนดูซะเหลือเกินครับถึงแม้ว่าบทสรุปสุดท้ายของเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่ได้สุขสมดังใจนะแต่ก็ตาตึงจิตใจอยู่ดีนั่นแหละนี่เลยครับ Shigatsu wa Kimi no Uso เพลงรักสองหัวใจครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเมษาคำโกหกเนี่ยจะเรียกว่าเป็นอนิเมะแนวดนตรีได้ไหมไม่เล่นดนตรีนะครับเล่นเปียโนเล่นไวโอลินกันแต่มันจะแตกต่างจากอนิเมะแนวดนตรีเรื่องอื่นนะครับที่จะเน้นเล่นทำกิจกรรมกันใช่ไหมล่ะแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เน้นดราม่าครับมันต้องมาทางนี้แล้วแหละได้หัวข้อของวันนี้เนี่ยนะครับพระเอกครับในอดีตเคยเป็นนักเปียโนเด็กอัจฉริยะครับคือเล่นเปียโนเก่งมากๆตั้งแต่เด็กครับมีพรสวรรค์มาตั้งแต่ตัวยังน้อยอยู่เลยครับได้รับการอบรมเลี้ยงดูบ่มนิสัยเคี่ยวเข็นมาจากคุณแม่นั่นเองคือแม่นี่แบบเคี่ยวเข็นเรื่องเปียโนหนักมากอะบังคับเล่นแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับพระเอกคนนี้เนี่ยที่เคยเป็นอัจฉริยะมาก่อนนะครับปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถเล่นเปียโนได้อีกแล้วครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยที่เป็นคนเคี่ยวเข็นมาตั้งแต่เล็กเนี่ยเป็นเหมือนกับแสงสว่างหนึ่งเดียวในชีวิตเนี่ยนะครับเขาได้จากไปครับคือคุณแม่จากไปก็หมด passion ไงเกิดแผลใจไม่สามารถได้ยินเสียงโน้ตเปียโนได้ครับก็เลยเล่นไม่ได้ไงผมไม่ได้ยินเสียงแล้วก็เล่นไม่ได้ใช่ไหมล่ะคือหลังจากนั้นเนี่ยพระเอกของเรื่องเนี่ยนะครับก็อยู่ไปเรื่อยๆเปื่อยๆได้แหละแต่ว่าเวลาที่เรื่อยๆเปื่อยๆของพระเอกเนี่ยนะครับก็ได้เปลี่ยนไปครับเพราะว่ามันมีเธอเข้ามาในชีวิตนะครับเธอคนนี้เนี่ยที่เป็นสาวสวยผมทองนะครับคือตอนแรกๆเนี่ยเข้ามาในกลุ่มเหมือนว่าจะสนใจเพื่อนพระเอกอยู่ใช่ไหมล่ะเพื่อนพระเอกที่มันเตะบอลน่ะแต่พอพระเอกไปเจอเธอเนี่ยนะครับก็เหมือนกับประมาณว่าเหมือนกับโดนมนต์แม่มดสะกดพันนาทีนั้นฉันรักเธอทันใดคือไม่ถึงกับขั้นรักเธอทันใดหรอกนะแต่ว่าเกิดสนใจขึ้นมาไงเพราะว่าเธอคนนั้นเนี่ยมันเล่นแบบเล่นเล่นดนตรีอยู่ใช่ไหมล่ะเล่นที่เป่าอะครับจำชื่อไม่ได้แล้วเรียกว่าอะไรคือพอแนะนำกันให้รู้จักเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับพระเอกเนี่ยก็แบบว่ามี moment ใกล้ชิดกับเธอคนนี้มากกว่าเพื่อนแม่งอีกอะคือไปไหนก็ไปคุยกันแหย่กันล้อๆเล่นๆกันจนเธอคนนี้เนี่ยได้กลายมาเป็นแสงสว่างใหม่ในชีวิตครับพาพระเอกกลับมาในวงการดนตรีอีกครั้งทำให้พระเอกเนี่ยกลับมาเล่นเปียโนครับแต่ว่าเธอที่เป็นเหมือนแสงสว่างใหม่ในชีวิตเนี่ยนะครับก็อาการล่อๆแล่ๆมาทั้งเรื่องนั่นแหละคือเดี๋ยวก็หล่นเดี๋ยวก็ร่วงเดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลคือออกอาการมากอะแล้วสุดท้ายก็ตามคาดนั่นแหละนะครับมันซาบซึ้งตาตึงจิตใจจริงเรื่องเนี้ยเธอผู้เข้ามาเป็นแสงสว่างใหม่ในชีวิตครับทำให้กลับมาเล่นเปียโนได้อีกครั้งและก็จากไปหรือว่าแต่ความทรงจำคือซึ้งมากแล้วก็เพลงเพราะด้วยนะเรื่องนี้พูดแล้วอยากจะกลับไปดูอีกครั้งเลยเอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับคือเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นอนิเมะแด่เธอผู้จากไปอีกเรื่องหนึ่งเลยครับนั่นก็คือเรื่อง Guilty Crown ครับปฏิวัติหัตถ์ราชันคือเรื่อง Guilty Crown เนี่ยนะก็จะเป็นเรื่องในโลกที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ไม่มีอิสรภาพแล้วครับถูกต่างชาติควบคุมคือเป็นประเทศที่อยู่ยากมากเพราะว่ามีเชื้อโรคระบาดครับเชื้อไวรัสอโพคาลิปส์ระบาดทำให้คนเนี่ยแบบว่ามีผลึกมาขึ้นหน้านะครับคือมันระบาดหนักมากจนประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมันอยู่ไม่ได้ครับเสียอำนาจอธิปไตยของตัวเองไปครับมีสหประชาชาติมาคอยดูแล จัดการประเทศแทนครับต้องทำกฎรัดเข็มขัดนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายครับแน่นอนว่าพอมีต่างชาติมาดูแลแล้วเนี่ยพวกแบบว่าพวกรักชาติครับพวกนี้ก็แบบว่าอยากจะกลับมาปกครองตัวเองไงครับก็เลยทำกลุ่มปลดปล่อยขึ้นมาครับซึ่งเป้าหมายของกลุ่มเนี้ยก็จะปลดปล่อยประเทศญี่ปุ่นครับให้กลับมาเป็นอิสระอีกครั้งครับรวมถึงนางเอกของเราด้วยก็อยู่กลุ่มนี้เช่นกันครับกลุ่มกบฏเนี่ยและหน้าฉากเธอเป็นนักร้องนะครับแต่ว่าหลังฉากเนี่ยเธอก็เป็นกบฏซึ่งระหว่างที่กำลังทำ mission เนี่ยนะครับส่งของอะไรสักอย่างให้หัวหน้าเนี่ยก็มาเจอพระเอกเข้าครับในโรงเรียน ซึ่งพระเอกของเรื่องนี้เนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยก็เป็นนักเรียนธรรมดานี่แหละครับใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาในโรงเรียนแต่ระหว่างที่ก็จะไปกินข้าวในที่ลับนะครับไปทำงานที่ได้รับมอบหมายมาจากเพื่อนเนี่ยให้เสร็จก็ได้ไปเจอนางเอกเข้าครับแล้วก็เหมือนกับเรื่องที่แล้วเลยครับเหมือนกับโดนมนต์แม่มดสะกดพันนาทีนั้นฉันรักเธอทันใดสุดท้ายก็โดนวานให้ทำ mission ทำภารกิจแทนครับส่งของแทนนั่นแหละเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆมากมายของพวกกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยคือจับพลัดจับผลูอยู่ดีได้มาเป็นก่อการร้ายอ่ะแต่จริงๆแล้วมันก็มีอดีตเกี่ยวข้องกันอยู่นั่นแหละครับไม่แปลกเลยมีเรื่องมาตั้งแต่เด็กแล้วไอ้พระเอกเนี่ยสุดท้ายก็ตามชื่อคลิปเลยนะครับนางเอกคนนี้เนี่ยก็ไปเช่นกันครับแล้วเป็นช็อตจากลาที่ประทับใจด้วยนะจากลาในอ้อมแขนนะครับแต่ว่าพระเอกเรื่องที่แล้วเนี่ยมีนางเอกมาทำให้ชีวิตดีขึ้นใช่ไหมแต่พระเอกเรื่องนี้ชีวิตแม่งแย่ลงครับคิดดูดิตอนเป็นนักเรียนธรรมดาเนี่ยนะครับชีวิตก็เฉยๆเลื่อยเปื่อยไปวันๆนะครับถึงแม้จะเข้ากับคนไม่ค่อยเก่งแต่ก็ยังอยู่สบายไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมล่ะแต่พอนางเอกเข้ามาเนี่ยนะครับต้องมาเป็นผู้ก่อการร้ายครับสุดท้ายสติแตกเข้าสู่ dark side แล้วไปไปมาๆต้องมาเสียสละร่างกายแทนคนอื่นอีกสุดท้ายสิบปีผ่านไปไม่มีใครจำวีรกรรมได้ครับกลายเป็นไอ้บอดลุงตาบอดแขนด้วนขาด้วนคนหนึ่งเท่านั้นเองแต่พระเอกมันก็มีความสุขนั่นแหละนะครับแต่ว่าในมุมมองของผมเนี่ยผมไม่มีความสุขเลยแต่พระเอกเขามีความสุขนะคือฟังเพลงของเธอผู้เป็นที่รักที่ไรเนี่ยสิบปีไม่มีลืมครับคิดถึงเธอเสมอเอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเรื่องนี้ก็เป็นการจากลาที่เศร้านะครับเป็นการจากไปเพื่อเติมเต็มเรื่องราวครับเรื่องนี้เลยครับ Katanagatari ตำนานรักดาบเทวะคือสนุกมากนะครับเรื่องนี้ตอนดูแล้วเนี่ยสนุกมากคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับเรื่องคาตานะเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของน้องคนนี้ครับน้องผมขาวนางเอกครับที่เรียกตัวเองว่าเป็นจอมวางแผนอะไรสักอย่างเนี่ยต้องมารับ mission จากท่านโชกุนครับหรือไดเมียวนั่นแหละนะครับเป็นผู้ปกครองดินแดนแล้วกันรับ mission มาเพื่อตามหาดาบเทพครับเรียกว่าเป็นในเรื่องเนี่ยเรียกว่าเป็นดาบพิสดารใช่ไหมล่ะซึ่งดาบพิสดารแต่ละอย่างที่เธอมาตามหาเนี่ยดาบแม่งแบบพิสดารจริงๆอะครับดาบเป็นปืนอย่างเงี้ยดาบเป็นชุดเกราะอย่างเงี้ยคืออย่าเรียกว่าดาบเลยอะไรก็เป็นดาบได้หมดแหละเรื่องนี้แต่มันก็เป็นดาบพิสดารนั่นแหละนะครับชื่อมันก็บอกอยู่ว่าดาบพิสดารซึ่งตอนแรกเนี่ยเธอก็ไปจ้างนินจามาเลยครับนินจาเนี่ยน่าจะทำงานได้ดีแน่นอนแต่สุดท้ายเนี่ยแม่งโดนนินจาทรยศครับหักหลังขโมยดาบไปครับก็เลยเลือกจะไปเอานักดาบมาช่วยงานแทนครับเพราะว่านักดาบจะมีเกียรติกว่านินจาใช่ไหมล่ะไปรับนักดาบมาแทนครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยนักดาบพอเจอดาบเทพๆนะครับดาบพิสดารเนี่ยก็ขโมยดาบไปเหมือนกันนักดาบก็ต้องอยากได้ดาบอยู่แล้วจริงไหมสุดท้ายเนี่ยเธอก็เลยต้องหาทางเลือกอื่นครับหาคนเก่งๆที่เชื่อใจได้แล้วก็ไม่ต้องใช้ดาบก็คือพ่อของพระเอกนี่เองครับที่เป็นนักดาบสำนักที่ไม่ต้องใช้ดาบอะเรียกว่าอะไรใช้ร่างกายตัวเองเป็นดาบใช่ไหมก็เลยต้องเดินทางไปที่เกาะห่างไกลครับเพื่อไปตามหาพ่อของพระเอกแต่ว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยไปถึงเกาะตุลกันดารแล้วนะครับก็ พ่อพระเอกแม่งตายไปแล้วไงเหลือแต่พระเอกกับพี่สาวอยู่นางเอกก็เลยวานพระเอกเนี่ยแหละครับใช้แผนอ่อยไงตอบแทนด้วยความรักให้พระเอกเนี่ยร่วมเดินทางไปหาดาบพิสดารด้วยกันครับทั้งคู่เนี่ยก็เลยแบบว่าต้องออกเดินทางและพระเอกของเรื่องนี้เนี่ยนะครับเหมือนเป็นชาวป่าชาวเขามาหรือยังไงก็ไม่รู้อ่ะคือมันไม่รู้เรื่องอะไรของโลกใบนี้เลยครับแบบว่าเป็นคนไร้เดียงสามาก็เลยพออยู่กับนางเอกแล้วเนี่ยก็เลยเป็นคู่หาเลยครับคู่รักคู่หาแต่สุดท้ายก็ตามชื่อคลิปได้แหละนะครับคือเธอผู้นี้ได้จากไปคือเศร้ามากแบบอยู่ด้วยกันมาทั้งเรื่องครับคือเล่นมุกกันมาทั้งเรื่องเนี่ยเดินทางกันมาเหมือนเราไปเดินทางกับเขาด้วยเลยอะแล้วพอเธอจากไปเนี่ยคือแต่ก็เป็นพัฒนาการของพระเอกนั่นแหละนะครับคืออย่างที่เธอได้บอกไว้ก่อนไปครับก็คือเติมเต็มเรื่องราวให้สมบูรณ์ไงแต่ผมจะไม่อยากให้สมบูรณ์เลยถ้าเรื่องราวสมบูรณ์มันจะเป็นอย่างเงี้ยจริงไหมเอามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับคือเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่าตายอยู่แล้วครับแต่มาจากกันอีกทีในตอนจบครับ Angel Beats แผนพิชิตนางฟ้าที่บอกว่าตายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรื่อง Angel Beats เนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวในโลกหลังความตายครับซึ่งพวกคนที่ถูกส่งมาที่โลกแห่งนี้เนี่ยนะครับก็จะมีแต่คนที่แบบว่าไม่สามารถใช้ชีวิตวัยรุ่นได้สุขสมดังใจได้นะครับแบบติดยงติดยาบางคนก็ต้องดูแลครอบครัวทำงานไม่สามารถใช้ชีวิตวัยรุ่นได้บางคนเป็นพิการอย่างเงี้ยก็จะได้มาใช้ชีวิตอีกทีที่โลกแห่งนี้ครับเหมือนกับเป็นการ clean วิญญาณนั่นแหละนะครับหมดเรื่องค้างคาใจไงซึ่งพระเอกของเรื่องเนี่ยนะครับก็ถูกส่งมาที่โลกแห่งนี้เช่นกันครับแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้มาธรรมดานะครับเขามาแบบไร้ความทรงจำครับจำไม่ได้หรือว่าชาติก่อนเนี่ยไปเจออะไรมาบ้างครับซึ่งพอมาที่นี่แล้วเนี่ยก็ถูกชักชวนเข้าหน่วยรบครับซึ่งเป็นหน่วยรบที่มีจุดมุ่งหมายในการต่อสู้กับ Angel ครับคือไอ้พวกนี้เนี่ยมันเข้าใจว่ามี Angel คอยควบคุมโลกแห่งนี้คอยควบคุมกฎซึ่งจริงๆแล้ว Angel คนนี้เนี่ยก็เป็นประธานนักเรียนครับแล้วก็เป็นนางเอกของเรื่องด้วยคือน่ารักขนาดนี้ไม่น่าคิดว่าเป็นตัวร้ายได้แต่ก็นะเธอพูดไม่เก่งนี่นาจริงไหมพูดไม่เก่งประโยคที่พูดได้ก็แบบว่าน้อยกว่า เอ็น พี ซี อีกอะและแถมยังเป็นประธานนักเรียนต้องทำหน้าที่คอยดูแลนักเรียนครับก็เลยถูกพวกนี้เข้าใจผิดครับว่าเป็น Angel แต่สุดท้ายก็สามารถปรับความเข้าใจกันได้นั่นแหละนะครับโดยมีพระเอกเป็นกาวใจครับทุกคนมาเป็นเพื่อนกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขกันเถอะครับแต่ว่าไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าโลกใบนี้เนี่ยมันเป็นที่ที่คนทุกคนที่มาเนี่ยจะต้องจบออกไปครับคือต้องจากไปต้องไปเกิดใหม่กันทั้งนั้นแหละซึ่งคนเนี่ยก็ค่อยๆหายกันไปทีละคนสองคนนั่นแหละนะครับแต่ก็ไม่ค่อยเศร้าเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ได้ฉายให้ดูไงว่าจากกันไปยังไงสุดท้ายเหลือพระเอกกับนางเอกสองคนตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่าคู่นี้เนี่ยแบบจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับเพราะว่าแบบว่าเปิดเผยความในจงในใจอะไรก็เรียบร้อยแล้วคุยเรื่องอดีตกันเรียบร้อยแล้วไงหลังจากนี้ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขกันสองคนเถอะและแถมในเรื่องเนี่ยจะมีพูดเรื่องสวนสวรรค์นิรันดร์กาลด้วยใช่ไหมล่ะถ้าเกิดฝืนกฎของโลกนี้เนี่ยไม่ยอมทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำเนี่ยก็จะสามารถอยู่ต่อไปได้เรื่อยๆครับแต่ที่ไหนได้คือนางเอกแม่งทนไม่ไหวไงเพราะว่ากฎของโลกนี้มันเย้ายวนใจนะนางเอกทนไม่ได้ครับก็เลยจากไปทั้งที่ทนมาหลายปีนะคือรอพระเอกมานานมากปล่อยพระเอกที่แบบว่านั่งร้องไห้อยู่คนเดียวครับอุตส่าห์เปิดใจกันมาเรียบร้อยแล้วนะแต่พระเอกเนี่ยกว่าจะได้ไปเกิดได้อีกนานด้วยเพราะว่าหลังจากนั้นไม่รู้นานเท่าไหร่คือพระเอกเนี่ยก็ไม่ไปเกิดสักทีครับรอนางเอกวนกลับมาอีกรอบหนึ่งอะคือดูแล้วเศร้ามากจำได้เลยว่าตอนดูตอนแรกเนี่ยมันซึ้งเหลือเกินเรื่องเนี้ยเรื่อง Angel Beats เนี่ยเรามาที่เรื่องต่อมาดีกว่านะครับเป็นอนิเมะแนวขับหุ่นครับที่มันช่าง over scale ซะเหลือเกิน Gurren Lagann ครับอภินิหารหุ่นทะลวงสวรรค์ครับคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกอีกแล้วครับพระเอกครับชายหนุ่มกับลูกพี่ครับทั้งสองคนเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็แบบว่าเป็นมนุษย์ถ้ำเลยครับมีความฝันอยากจะท่องโลกกว้างกันสองคนเพราะว่าถิ่นกำเนิดเนี่ยมันอยู่ในถ้ำเลยครับเป็นคนถ้ำอ่ะเพื่อการนั้นก็ต้องขุดออกมาครับแล้วก็ต่อสู้กับพวกมนุษย์สัตว์เนี่ยเพื่อปลดปล่อยชาวมนุษย์ครับซึ่งแน่นอนว่าเรื่องราวของลูกผู้ชายเนี่ยนะครับมันต้องมีผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องครับซึ่งตอนแรกเนี่ย พระเอกเนี่ยนะครับมันชอบเจ๊หัวแดงคนนี้ครับแต่ว่าเจ๊หัวแดงเนี่ยมันรักกับลูกพี่อยู่ไงซึ่งพระเอกเนี่ยมันก็ไปเห็นช็อตเด็ดเข้าครับแล้วมันเป็นช็อตที่ปวดร้าวมากนะคือเขากำลังจูบกันอยู่เลยครับก็เลยหัวร้อนเลยไงหลังจากนั้นคิดสภาพดิแบบว่าเด็กเด็กน้อยกำลัง in love แล้วไปเจอช็อตเด็ดขนาดนั้นเข้าคือสภาพพระเอกตอนนั้นเนี่ยไม่ไหวแล้วครับแล้วมันต้องออกรบพอดีไงต้องออกไปขับหุ่นพอดีครับสติสตังก็ไม่อยู่กับตัวเลยทำพลาดครับทำให้ลูกพี่เนี่ยไม่ต้องตายแน่นอนว่าเรื่องราวลูกผู้ชายเนี่ยมันต้องมีการสูญเสียครับส่วนเจ๊หัวแดงเนี่ยก็กลายเป็นม่ายครับในเมื่อสุดที่รักตายไปแล้วแต่จะเล่าทำไมใช่ไหมครับเจ๊หัวแดงเนี่ยไม่ใช่นางเอกสักหน่อยแต่ว่ามันพีคครับแค่ตอนต่อมาตอนสองตอนเนี่ยนะครับพระเอกมันไปเจอกับสาวที่จะกลายเป็นนางเอกในอนาคตครับหญิงสาวผู้เป็นรักแท้ของพระเอกอะครับคือคือถ้าน้องคนนี้โผล่มาเร็วกว่านี้สักตอนเนี่ยนะครับลูกพี่นี่ไม่ต้องตายแล้วเจ๊หัวแดงไม่ต้องอกหักด้วยจริงไหมแต่ว่าเธอคนนี้เนี่ยนะครับดีมากจริงไม่แปลกใจเลยที่ว่าพระเอกเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป้าหมายแล้วมันจะชอบสักขนาดนั้นนะครับคือเรียกพระเอกที่แบบว่าหลงมากนะพอมาเจอกับนางเอกเนี่ยเหมาะสมกันสุดๆมากกว่าเรียกว่าเหมาะกันมากแต่เหมือนกรรมตามทันนั่นแหละนะครับพระเอกเนี่ยทำให้คู่นั้นต้องแยกจากกันใช่ไหมเพราะความหัวร้อนซึ่งตอนจบเนี่ยคู่พระเอกเนี่ยต้องแยกจากกันเหมือนกันครับคือลงเอยไม่ต่างกันเลยครับแต่ว่าก็ได้แต่งงานกันนั่นแหละนะครับมีความสุขสมวงสวมแหวนจูบอะไรกันเรียบร้อยถือว่า happy นั่นแหละเลยครับผมว่าดีมากคู่เนี้ยเอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาเลยนะครับเรื่องนี้ต้องบอกว่านางเอกจากไปก็ดีแล้วครับเพราะว่านางเอกเนี่ยมันโหดร้ายซะเหลือเกิน Mirai Nikki ครับบันทึกมรณะเกมล่าท้าอนาคตคือเรื่อง Mirai Nikki เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของพระเอกครับชายหนุ่มที่แบบว่าอยู่คนเดียวนะครับชอบใช้ชีวิตอยู่คนเดียวไม่ค่อยสุงสิงกับใครสักเท่าไหร่หรอกครับขนาดอยู่บ้านเนี่ยมันยังจินตนาการพระเจ้าขึ้นมาเป็นเพื่อนคุยในโลกจินตนาการตัวเองเลยแต่จริงๆแล้วนะครับพระเจ้าที่มันจินตนาการขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่จินตนาการครับเป็นพระเจ้าจริงๆที่เข้ามาอยู่ในจินตนาการของพระเอกครับเพราะว่าแบบว่าเล็งพระเอกไว้แล้วไงคือพระเจ้าเนี่ยนะครับกำลังจะหมดอายุขัยไงก็เลยแบบว่าอยากจะหาผู้สืบทอดมาสักหน่อยครับมาเป็นพระเจ้าแทนครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยโลกจะแย่แน่ๆครับแต่การจะหาง่ายๆเนี่ยมันไม่ได้ครับมันไม่มีคอนเทนต์ไงเพราะงั้นต้องมาแข่งขันกันครับก็มาฆ่ากันนั่นแหละครับเป็นเกม Battle Royale ครับหาผู้ชนะคนสุดท้ายครับถ้าเกิดใครชนะเนี่ยก็จะได้เป็นพระเจ้าไปเลยครับซึ่งพระเอกกับนางเอกเนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็ถูกเชิญมาแข่งเกมนี้ด้วยครับนางเอกของเรื่องนี้นะครับต้องบอกว่ารักพระเอกมากนะคลั่งไคล้พระเอกมากครับเป็น stalker ที่คอยติดตามพระเอกอยู่คือติดตามขนาดไหนแล้วก็บันทึกอนาคตที่เธอได้มาเนี่ยนะครับยังได้บันทึกเกี่ยวกับพระเอกอะครับบันทึกในการทำนายเรื่องราวทุกอย่างของพระเอกหมดเลยแถมสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับแม่งสามารถชนะใจพระเอกได้จริงๆด้วยนะด้วยความรักความใส่ใจนั่นแหละนะครับถึงแม้จะเป็น stalker โรคจิตยาเละยังไงก็ตามแต่ถ้าเกิดใส่ใจเรามันก็ดีใช่ไหมล่ะพระเอกก็สุดท้ายก็แพ้ความใส่ใจไม่ไหวนั่นแหละนะครับแพ้ความรักที่เธอมีต่อพระเอกไม่ไหวคือเธอรักพระเอกมากจริงนะนางเอกของเรื่องนี้นะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องตายด้วยมือของพระเอกนี่แหละครับพระเอกก็จ้วงเข้าให้ครับคือปล่อยไปไม่ได้จริงเศร้ามากนะทั้งคนดูแล้วก็พระเอกเลยคือหลังจากพระเอกชนะเกมได้กลายเป็นพระเจ้าแล้วเนี่ยกลายเป็นพระเจ้านี้ไปเลยครับพระเจ้าเก็บโหยหานึกถึงแต่เธอผู้จากไปครับแต่ว่าแต่ตอนเธออยู่เนี่ยนะครับพระเอกที่แบบว่าพยายามจะหนีอย่างเดียวอ่ะพอเสียไปแล้วทำมาโหยหา เอาล่ะมาที่เรื่องต่อมาเถอะนะครับเป็นเรื่องนี้ต้องบอกว่านางเอกจากไปอยู่แล้วเช่นกันครับคือแม่งตายอยู่แล้วไงนางเอกของเรื่องเนี้ย Anohana ครับดอกไม้มิตรภาพแล้วก็ความทรงจำรู้สึกว่าคลิปที่แล้วก็มี Anohana หรือเปล่าแต่ช่างเลยครับไหนๆก็ใส่มาแล้วคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนสมัยเด็กครับที่สนิทกันมากๆเลยสมัยเด็กที่ทำกิจกรรมเล่นกงเล่นเกมไปทงไปเที่ยวเดินเล่นอะไรด้วยกันเสมอมาครับอยู่ด้วยกันรักกันแต่ว่าดันเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงครับที่ไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดขึ้นครับคือเธอผู้นี้เนี่ยที่เป็นเหมือนกับกึ่งกึ่งแกนของกลุ่มนะมีแกนของกลุ่มก็คือพระเอกกับเธอคนนี้ใช่ไหมล่ะจากไปครับเธอจากไปแล้วเนี่ยทำให้กลุ่มเพื่อนๆเนี่ยต้องลาจากกันไปไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่ออะไรกันเลยหลังจากนั้นเนี่ยคือกลุ่มแตกนั่นแหละแต่วันเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปครับเหล่าเพื่อนๆเนี่ยก็ได้เติบโตกันเป็นผู้ใหญ่แล้วครับแต่ว่าเธอผู้จากไปคนนั้นเนี่ยได้ปรากฏตัวมาอีกครั้งครับปรากฏตัวมาให้พระเอกเห็นอยู่ในบ้านคือตอนนี้เนี่ยพระเอกเนี่ยโตมากลายเป็น NEET ครับอยู่บ้านไม่ไปโรงเรียนซึ่งเธอกับพระเอกเนี่ยนะครับก็จะร่วมมือกันครับทำ mission รวบรวมเพื่อนๆกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งครับกลับมา reunion กันคือมันคือมิตรภาพจริงๆนะครับเรื่องนี้ไม่รู้จะบรรยายยังไงกับความสัมพันธ์ของแก๊งนี้นะถึงแม้ตอนแรกเนี่ยนะครับจะกลุ่มแตกจบลงแยกทางกันไม่ได้ด้วยดีก็ตามนะครับบางคนก็ทะเลาะกันแต่การจากไปครั้งที่สองของเธอคนนี้นะครับที่มันตาตึงจิตใจของคนดูมากๆเนี่ยถึงแม้เธอจะบอกว่าเป็นการจากลาด้วยรอยยิ้มก็ตามนะครับจากลากันโดยสมบูรณ์นะไม่อยากให้เพื่อนๆจะต้องเศร้าเลยครับแต่ทำไงได้ครับขนาดคนดูยังเศร้าเลยแล้วเพื่อนๆที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยจะไม่เศร้าได้ยังไงครับคือร้องไห้กันทั้งแก๊งอ่ะพร้อมกับเพลง Secret Beat ที่มันขึ้นมานี่คนดูนี่แบบน้ำตาคลอเหมือนกันนะกับจดหมายสื่อใจด้วยว่าเรื่องนี้คือไปจากลากันโดยสมบูรณ์จริงๆครับครบแล้วครับคือครบเจ็ดเรื่องแล้วนะทีวันนี้ผมรู้สึกว่าผมพูดมานานมากเหนื่อยมากวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายเอออีกนิดนึงครับคืออนิเมะที่นางเอกจะต้องจากไปในตอนจบเนี่ยมันมีเยอะมากครับใน list ที่ผม list ไว้ตอนทำคลิปเนี่ยมีเยอะมากนะทำ part สองยังได้เลยครับถ้าเกิด part นี้ได้สักแสนวิวนี่ทำ part สองแน่นอน